มาฟังดวงชะตาประจำวันเกิดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ดวงของท่านวันนี้หน้าที่การงานกำลังเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องหากคิดอยากจะเสนองานหรือว่าสอบแข่งขันให้รีบทำในช่วงนี้การเงินมีเกณฑ์หมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวความรักคนมีคู่จะมีข่าวดีในไม่ช้าคนโสดมีเกณฑ์มีคนมารักในช่วงนี้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ดวงของท่านวันนี้การงานมีเกณฑ์ทำงานด้วยความอึดอัดใจเพราะมีเหตุผลบางประการการเงินช่วงนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบอื้อซ่าทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินให้กังวลใจความรักคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานหนักเพื่อครอบครัว คนโสดแม้นจะมีคนมาพูดมาคุยบ้างแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารผู้ที่เกิดวันอังคารการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นควรทำบุญที่เกี่ยวกับการสร้างศาสนสถานเพื่อเสริมดวง การเงินช่วงนี้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยกับการสร้างเนื้อสร้างตัวความรักคนมีคู่อยู่ตัวคนเดียวมีคู่ก็เหมือนไม่มีคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักแท้เสียทีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธดวงชะตาของท่านวันนี้ การงานสิ่งที่คุณรับผิดชอบกำลังจะประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของตัวคุณเอง การเงินมีโอกาสได้ลาภจากการลงทุนแบบระยะยาวความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นลึกซึ้งยากเกินบรรยายคนโสดที่จะมีคนดีๆเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ผู้ที่เกิดวันพฤหัสดวงชะตาของท่านวันนี้การงานเริ่มฉายแววความสำเร็จความทำบุญด้วยการออกแรงเช่นการไปขัดห้องน้ำวัด เพื่อเป็นสิริเสริมดวง การเงินมีเกณฑ์ได้ผลกำไรจากการลงทุนในช่วงนี้ความรักคนมีคู่ขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อยคนโสดมีเกณฑ์ครองแชมป์ความโสดระยะยาวเลยนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงานมีเกณฑ์ดวงมาฟ้าเปิดไม่ว่าจะทำอะไรก็จะสำเร็จลุล่วง หากอยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำอย่ามัวรีรีรอรอจดจดจ้องจ้อง การเงินมีโอกาสได้รายได้อย่างต่อเนื่องความรักคนมีคู่ยิ่งนานวันยิ่งเข้าใจกันมากขึ้นคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบรักแท้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ดวงชะตาของท่าน การงานแม้นช่วงนี้จะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างแต่ก็ขอให้อดทนเพราะอีกไม่นานความสำเร็จจะปรากฏขึ้นแล้ว การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียรความรักคนมีคู่บางทีก็มีความห่วงห่างเหินทางความรู้สึกคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักเสียทีนะครับ